ตัวเงินเท่าไหร่ที่ถูกเอามาวางกองตรงหน้าหลายสตาร์จากบาร์เซโลนาที่เลือกจะปฏิเสธมัน และสุดท้ายพวกเขาไปรวมตัวกันเพื่อเล่นฟุตบอลที่อินเตอร์ไมอามี่ สวัสดีครับ อยากเฟี้ยวเลี้ยวมายิงทีวีในวันนี้เราจะพามาพูดคุยกันถึงการ reunion senior บาร์เซโลนาที่อินเตอร์ไมอามี่ ระยะเวลานับสิบปีนับทศวรรษกับความรุ่งเรืองของบาร์เซโลนา ที่ประกอบไปด้วยเลโอเนลเมสซี่ จอร์ดี้อันบา รวมไปถึงเซอร์จิโอ บูสเกตที่เป็นแกนหลักเป็น senior เป็นพี่ใหญ่ในทีม สามทหารเสือที่หลายคนยอมรับครับว่า โหเป็นแกนหลักของบาร์เซโลนาในยุครุ่งเรืองมาโดยตลอด ยังไม่นับอันเดรส อิเนียสตารวมไปถึงชาบีเอร์นันเดส แล้ววันหนึ่งใครจะคาดคิดครับว่าอยู่ดีๆ เมสซี่ อันบา รวมไปถึงบูสเกตจะกลับมา reunion กันที่อินเตอร์ไมอามี่อีกครั้ง กลับมาเล่นฟุตบอลทีมเดียวกัน กลับมามี passion กับฟุตบอล แล้วก็มาสนุกกับมันแบบเต็มที่โดยที่ไม่ต้องมีอะไรรังควานใจอีกต่อไป ข้อเสนอระดับพันล้านจากซาอุดิโปรลีกถูกนำมาวางกองตรงหน้าทั้งสาม เพื่อซื้อสามสตาร์จากอดีตนักเตะบาร์เซโลนาไปค้าแข้งที่ซาอุดิอาระเบีย เมสซี่ออกจากบาร์เซโลนาไปก่อนแล้วอีกสองคนกำลังจะออกในฤดูกาลนี้ และกำลังจะกลายเป็นฟรีเอเย่นต์ซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิโปรลีกก็เอาเงินมากองไว้ แล้วหวังจะเอาสามคนนี้ไปอยู่ในซาอุดิโปรลีกไปสร้างโปรเจกต์มหาศาลของพวกเขา แต่สุดท้ายทั้งสามยืนยันครับ และตอบเหมือนกัน คือปฏิเสธเงินนับพันล้านของซาอุดิอาระเบีย เมสซี่ไม่ไปอัลฮิลาลทิ้งเงินเป็นพันๆล้าน โดยให้เหตุผลว่าอยากใช้เวลากับครอบครัวให้มันมากขึ้น อยากทำธุรกิจหลังจากที่เลิกเล่นฟุตบอลอาชีพไปแล้วกับครอบครัว ไม่อยากกดดันในการเล่นฟุตบอลอีกต่อไป อยากจะสนุกกับฟุตบอลแบบเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาทำให้รังควานใจ ในช่วงบั้นปลายอาชีพการค้าแข้งของเขาอยากใช้เวลาให้เต็มที่เลยที่อเมริกา อันบาแล้วบูสเกตก็พูดไปในทิศทางเดียวกับที่เลโอเนลเมสซี่สื่อสารออกไป ว่าสุดท้ายและสถานีปลายทางของเขาหลังจากที่เลโอเนลเมสซี่ออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงไปแล้ว ไปรอที่อินเตอร์ไมอามี่ก่อน สองคนนี้ก็ตามเมสซี่ไปทันที แม้จะมีข้อเสนอเข้ามาตัดหน้าแต่สองคนนี้ก็เลือกที่จะ say no ครับ แล้วเห็นพี่ใหญ่อย่างเมสซี่ไปที่นั่นแล้ว สองคนนี้ก็ตามไปด้วย ก่อนหน้าที่ทั้งสามคนจะมารวมตัวมา reunion กันที่อินเตอร์ไมอามี่ทีมทีมนี้แทบไม่มีใครสนใจไม่ได้อยู่ในสายตาไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์ของแฟนบอลทั่วโลกเลยด้วยซ้ำแทบไม่มีพื้นที่ในหน้าสื่อเลยก็ว่าได้ ก่อตั้งมาไม่นานชื่อชั้นนักเตะไม่ได้โด่งดังอะไรมากมาย squad ทีมทั้งหมดมีมูลค่าของทีมรวมๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านเท่านั้น ทีมก็จมบ๊วยมาตลอด แต่เพราะเป้าหมายเดียวกันของทั้ง สาม คนครับ คือการอยากกลับไปเล่นฟุตบอลด้วยกันอีกครั้ง และเป้าหมายที่มันแน่วแน่ของเดวิดเบคแฮมเจ้าของทีมคือต้องการผลักดันและยกระดับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์รวมไปถึงอินเตอร์ไมอามี่ให้มันยกระดับทีมทีมนี้ให้มันขึ้นไปเป็นทีมชั้นนำของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ให้ได้ ด้วยการดึง สาม สตาร์คนนี้มาร่วมทีม แล้วสุดท้ายสิ่งที่เบคแฮมจินตนาการไว้มันก็ดูจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆ เมสซี่เข้ามาสวมเบอร์ สิบ บุสเกตเข้ามาสวมเบอร์ ห้า อันบาเข้ามาสวมเบอร์ สิบแปด มันคือภาพจำในวันนั้นที่บาร์เซโลนาชัดๆ และเวลาไม่นานที่เมสซี่ปรากฏตัวในสนาม หลังจากที่ประเดิมสนามให้กับอินเตอร์ไมอามี่ ก็แสดงให้เห็นครับว่าสิ่งที่เดวิดเบคแฮมไว้วางใจกับเลโอเนลเมสซี่และคุยกันแล้วก็เลือกเขามาอยู่ในทีมมันไม่ผิดหวังจริงๆ เมสซี่ลงสนามให้กับอินเตอร์ไมอามี่ไปแล้ว สอง เกม ยิงไปแล้ว สาม ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ คว้า สอง Man of the Match กับ หนึ่ง ประตูยอดเยี่ยม มันแสดงให้เห็นว่าเขายังคงยอดเยี่ยมดังเดิม เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาเล่นให้เล่นด้วยกันให้ครบทีมอีกทั้งอันบารวมไปถึงเซอร์จิโอ บูสเกต ทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะเป็นภาพที่สวยสดงดงามและ complete เป็นอย่างมาก และนี่แหละครับคือเรื่องราวของเลโอเนลเมสซี่กับการ reunion กับเพื่อนๆของพวกเขาที่อินเตอร์ไมอามี่ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเลโอเนลเมสซี่และเส้นทางของเขาที่สหรัฐอเมริกาก็สามารถคอมเมนต์มาคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โปรดิงเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้อยากฟิลมี่ยิงทีวีลาไปก่อน สวัสดีครับ